สวัสดีตอนเช้าค่ะ คลิปนี้กี้มาอัปเดตอยู่ 2 เรื่องนั่นก็คือว่าที่พายุไซโคลนบริเวณอ่าวเบงกอลและเรื่องฝนวันนี้ว่าจะร้อนหรือจะฝนตกนะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลยก่อตัวเป็นที่เรียบร้อยสำหรับว่าที่พายุไซโคลนในอ่าวเบงกอลซึ่งทาง JTWC ให้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ 93B เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานว่าพายุนี้จะไม่เข้าไทยโดยตรงนะคะ แต่จะส่งผลให้เหนี่ยวนำลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น ตั้งแต่บ่ายนี้เป็นต้นไป และฝนจะมาตอนไหน โดยฝนจะเริ่มตกหนักตั้งแต่ช่วงเย็นถึงค่ำในภาคอีสานก่อนนะคะ ในคืนวันจันทร์ที่ 24 หลังจากนั้นฝนจะตกตามแนวร่องในช่วงตอนกลางคืน ตกต่อเนื่องทั้งคืนและช่วงกลางวัน ฝนจะตกบ่ายค่ำตามลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ดังนั้นก็ให้ระมัดระวังเรื่องน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเน้นที่อีสานตอนล่าง ภาคเหนือตามที่ลาดเชิงเขาและภาคใต้ฝั่งตะวันตก และแนวชายฝั่งภาคตะวันออกค่ะ ก็เตรียมตัวรับมือไว้ กี้พยากรณ์อากาศให้ฟัง 23-24 เนาะ 23 พฤษภาคม 64 วันนี้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนน้อย จากอากาศที่ยังคงมีความชื้นน้อย เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ดูดความชื้นจากมรสุมตะวันออกเฉียงใต้พาดผ่านภาคใต้ไปสะสมในทะเลเป็นส่วนมาก ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนตกและฝนหนักบางแห่งค่ะ วันนี้กลางวันร้อนและฝนน้อยนะ ฝนจะเริ่มในช่วงบ่ายค่ำเป็นต้นไปค่ะ ส่วนในวันที่ 24 พฤษภาคม 64 เป็นต้นไปหย่อมความกดอากาศต่ำจากทะเลจีนใต้จะเริ่มเคลื่อนตัวขึ้นบน ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวเบงกอลที่กี้พูดไปเมื่อกี้นี้นะคะ 93B ทางด้านตะวันตก พัดพามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นและพาดผ่านประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งก็มาแจ้งข่าวมาย้ำมาเตือนพี่ๆ เพื่อนๆน้องๆ ให้ระมัดระวังคลิปนี้กี้ขอลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย